ช่วยลองตอบกลับ
แท็กซี่คันไหนอยู่ใกล้นวมินทร์ซอยหนึ่งแท็กซี่คันไหนอยู่ใกล้นวมินทร์ซอยหนึ่ง
ตอนนี้ผมอยู่หน้าปากซอยนวมินทร์ซอยหนึ่ง
ฝั่งเดียวกันหรือตรงข้ามฝั่งเดียวกันหรือตรงข้าม
ตรงข้าม
ยูเทิร์นแล้วรับผู้โดยสารปากซอยหนึ่งได้เลยยูเทิร์นแล้วรับผู้โดยสารปากซอยหนึ่งได้เลย
เป็นที่น่าเสียดายฉันมีผู้โดยสารแล้ว
มึงมีผู้โดยสารแล้วมึงรับวอกูทำไมวะ
เอ้าก็มึงถามกูเองไม่ใช่ว่าใครอยู่ใกล้ปากซอยอ่ะ
มึงไม่บอกว่ามึงมีผู้โดยสารแล้วอ่ะ
มึงไม่ถามกูลงมีผู้โดยสารฮะมึงบ้าหรือเปล่าขออนุญาตช่วยลองวางสาย
ที่จริงตัวเองไม่ต้องมาส่งเขาก็ได้นะ
อืม
เขาอยากพูดอะไรหน่อย มันก็แค่ความรู้สึก
หนูพูดกับน้าเหรอ หนูพูดกับน้าแบบเนี้ยน้าคิดนะ
พูดกับแฟนค่ะ
เปล่าเลย แต่แฟนหนูเขาหลับนี่
รู้ค่ะ ดีซะอีก เพราะว่าคำบางคำเขาไม่ควรฟัง